เดี๋ยวทุกคนมาดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างใช้กับไม่ใช้ร่มบังแดดหน้ารถยนต์อันนี้ ตอนนี้เราใช้ร่มบังแดดหน้ารถยนต์ทุกคนเห็นไหมครับ ไม่มีแสงแดดส่องผ่านมาทางคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวจะยกออกนะครับ ทุกคนดูนะดูให้ดีนะ เห็นไหมครับ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทุกคน เห็นไหมครับ แดดแรงมากๆ และยิ่งช่วงนี้นะครับ ใกล้จะหน้าร้อนแล้วสำหรับใครที่บ้านไม่มีโรงจอดรถ หรือจำเป็นต้องจอดรถไว้กลางแดดนะครับ แนะนำร่มบังแดดหน้ารถยนต์อันนี้เลย ตัวนี้นะฮะจะเป็นรุ่นหนาพิเศษ ที่จะสะท้อนรังสี UV และก็ความร้อน และที่สำคัญนะครับ จะช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในรถของเราจากแสงแดดที่สาดส่องมาทางด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเบาะหนัง หรืออุปกรณ์ภายในรถต่างๆนะครับ และวิธีการใช้งานก็ง่าย ๆนะครับ แค่กางออกวางไว้บนหน้าคอนโซล และก็ล็อกไว้กับที่บังแดดเหมือนตะกี้นะฮะวิธีการเก็บก็เช่นกันนะฮะเก็บเหมือนร่มทั่วไป ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายพกพาสะดวก และเขาก็มีซองเก็บแบบนี้มาให้ด้วย จะเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ในรถของเรานะฮะ แนะนำเลยนะครับสำหรับบ้านใครที่ไม่มีโรงจอดรถจำเป็นต้องจอดรถกลางแดดร่มบังแดดหน้ารถยนต์ในนี้ถือว่าจำเป็นมากๆ ใครจะตามเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ